สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Isuzu นะคะ D-Max เป็นรถบรรทุกตู้ทึบนะคะคันนี้นะคะลูกค้านะคะ ก็มาซื้อคันนี้คันที่ 3 แล้ว คันแรกนะคะ ซื้อไปเดือน 3 ก็จะมี V-Cross กระบะ 4 ประตูนะคะ ซื้อไปเดือน 3 2 คันเลยนะคะ ก็4ล้อใหญ่นะคะ แกก็ไปดูที่อื่นแล้วแหละ แต่ว่าด้วยสภาพรถการบริการการจัดไฟแนนซ์แกเชื่อใจเลยกลับมาซื้อคันที่ 3 อีก 1 คันสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะมีการส่งมอบการซื้อคันที่ 3 เลยสำหรับกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ แล้วมีต่อคันที่ 4 ด้วยนะคะ เป็น Toyota Camry กำลังจัดไฟแนนซ์อยู่ลูกค้านะคะ อาชีพนะคะ อยู่แถวนี้แหละบ้านอยู่แถวนี้อยู่แถวบางบอนนะคะ ลูกค้าอาชีพนะคะ มีการจดทะเบียนเปิดบริษัทชัดเจนนะคะ แกทำกระเป๋าล้อลากนะคะ ส่งแล้วก็เปิดบูธนะคะ ก็ใช้เอกสารก็แค่เอกสารในการจัดบูธหรือว่าออกบูธต่างๆ แค่นั้นเองนะคะ ก็สามารถซื้อรถได้แล้วนะคะ ใครอยากได้รถดีรถสวยติดต่อมะเหมี่ยวดอกถูกได้เลย 083-888-8181 ค่ะ ขอบคุณค่ะ